หนูดีมันด้วยจ้า ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
แย่แล้วครับน้องๆ ตอนนี้นะพี่นาย เราอะหลงทางอยู่ในดินแดนมายคราฟท์น้องนายรู้หรือเปล่า
ไม่รู้
ที่นี่อะน่ากลัวมากเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ตอนนี้มันใกล้จะค่ำแล้ว พอตอนค่ำนะ มันจะมีตัวอะไรออกมา
ซอมบี้
ตอนกลางคืนนะ ที่โลกมายคราฟท์อ่ะ มันจะมีซอมบี้ออกมาเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยนั่นไงซอมบี้มาแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยซอมบี้
จึง ซอมบี้
มาแล้ว
ซอมบี้จริงๆด้วยพี่นาย หนีแล้ว ไปทางนู้นดีกว่า ไปหนีแล้ว
ไอ้นี่เรามันมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้มันน่ากลัวมากเลยพี่นาย ทำยังไงดีครับขุนเขา
มุดท่อ
มุดท่อ อันนั้นมันมาริโอหรือเปล่า ไม่ใช่ ตอนนี้นะ เราอยู่ในโลกไมน์คราฟท์เราจะต้องคราฟอาวุธ เพื่อที่จะไปสู้กับซอมบี้
ถ้างั้นหนูต้องตัดไม้
ถ้างั้นนะ เราไปคราฟอาวุธกันเลยดีกว่า ไปน้องนาย เราจะต้องไปหาอุปกรณ์วัสดุมาคราฟ
ก่อนแรกเราต้องตัดไม้ก่อน
เราจะไปหาไม้ไปชิ้นแรกเลยเราต้องหาไม้ให้เจอนะครับ เพื่อนๆ ไหนมีใครหาไม้เจอไหม ฮะ อุ้ย เราเจอไม้แล้วครับน้องๆ
ตัด
เฮ้ย
ตัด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 ได้ไม้แล้ว
นี่เราขุดไม้เหรอ
ใช่
เฮ้ยน้องนาย
เฮ้ย
เราได้ไม้มาแล้วนี่ไง
เฮ้ย มันแปรรูปให้เราด้วย
ไม้หล่นลงมาเต็มเลยอ่ะ
มันแปรรูปให้เราด้วยนะป๊าป๊า
นี่เราได้ไม้แล้ว เราจะไปสร้างเป็นด้ามดาบ ทีนี้เราต้องหาอะไรอีกครับน้องนาย เราต้องเอาแร่ไหมครับ
ใช่เราต้องมี
เราต้องเดินตามหาแร่นะครับน้องๆ
เนี่ยหนูมี
อุ้ย
pickaxe
เฮ้ย ขุนเขา ทุกคน ขุนเขาเจออะไรเข้าให้ นี่มัน
อยู่อะไร
นี่มันแร่อะไรขุนเขา เฮ้ย นี่ก็มี
ทองแดงเพชร
นี่ มีแร่สีเขียวๆด้วย อันนี้อะไรครับเนี่ย
เพชรกับ
อันนี้เพชร อันนี้
ได้ทองแดง
ทองแดง
เจอไม้
อุ้ย
ไม้
อันนี้อะไร
ไม้
ไม้ ทำไมไม้เป็นแบบนี้ มีไม้สีขาวสีดำอย่างนี้ด้วย
ไม้
โห น้องๆ อุ้ย อุ้ย เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว
โอ๊ย
เจออีกแล้ว โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ แร่สีดำๆมืดม่วงๆสวยมากเลยอ่ะ
ไม่รู้
มันคือแร่อะไรพี่นาย
มัน มันคือแร่เออมันไม่ใช่แร่มันคือถ้าเราสร้างมันอ่ะครบสิบน่าจะสิบสองหรือว่าสิบสี่นี่แหละต้องต่อเป็นประตูแล้วมันก็จะเข้าไปสู่อีกมิติหนึ่ง
มันคือ อย่าบอกนะน้องนายว่ามันคือ obsidian
สีเดียน
ใช่ไหม
แล้วงั้นหนูต่อบอสเลย
โหถ้างั้นนะน้องๆเดี๋ยวเราอ่ะจะไปต่อบล็อกกันโอ้โห น้องๆครับตอนนี้เราหาบล็อก Minecraft ได้เยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมา craft กันเลยในไหมขุนเขาเราจะสร้างอาวุธแล้วจะเอาไปต่อสู้กับซอมบี้ไงขุนเขา
หนูเก็บกิ่งไม้มาด้วย
เอากิ่งไม้มาด้วยกิ่งไม้ก็ craft ได้เหรอพี่นาย
เราต้องคราฟโต๊ะคราฟแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวเราต้องมาต่อกันนะครับน้องๆเราจะเอาบล็อกมาต่อกันแบบนี้
นี่
นะครับนี่ เราจะทำเป็นอาวุธขึ้นมาอุ้ยป๊าป๊า มันเหมือนเฮ้ย ป๊าป๊านึกออกแล้วป๊าป๊าจะสร้างอะไรป๊าป๊าจะสร้างเป็น
อุ้ยขอแล้ว
เป็นปืนดีกว่า นี่ นี่
ว่าปืนมันจะไม่แข็งแรงพอ
นี่ นี่ไงครับน้องๆ ป๊าป๊าสร้างปืนได้แล้วไหนป๊าป๊าขอดูปืนของพี่นายหน่อยครับ พี่นายสร้างเป็นปืนอะไร
ปืนแบบนี้ แล้วก็ต้องมีที่จับแล้วก็ต้องมีที่ส่องนะครับ มันจะ
มีที่ส่องด้วย
ปืนแข็งแรง
เหมือนปืน sniper ใช่ไหม นี่โอ้โหปืนของพี่นาย ไหนขุนเขา ปืนของเขาเสร็จยัง โอ้โหไหนป๊าขอดูปืนของขุนเขาหน่อยครับ นี่อุ้ยปืนของเขาเป็นแบบนี้เหรอยิงแบบนี้ใช่ไหม
ปืนใหม่ จิ๋ว
โอ้โห
ปืนใหม่
ถ้างั้นได้เวลาที่เราอ่ะ
ปืนใหม่ล่าสุด
จะไปสู้กับเจ้าซอมบี้แล้วแหละถ้าอย่างนั้นนะเราเอาปืนของพวกเราอ่ะมาวางไว้ตรงนี้ครับแล้วพวกเราอ่ะจะทำให้มันกลายเป็นปืนจริงๆวางไว้
ครับ
วางไว้ตรงนี้ครับ
นี่ แล้วเราก็ต้อง
อ่า
แล้วหนูหนูจะหนูมีกิ่งไม้อยู่สามสองหนึ่งบึ้ม ว้าว
โอ้โหในที่สุด เราก็ได้ปืนมาแล้วนะครับน้องๆเป็นปืนที่พวกเราคราฟกันขึ้นมาปะถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเราอ่ะไปสู้กับเจ้าซอมบี้กันเลย
นั่นไงเจ้าซอมบี้ลิงยิงมาเลย
โอ้โหน้องๆครับ จัดการมาเลยยิงซอมบี้
เย้พวกเราจัดการซอมบี้ได้แล้ว เฮ้ยแย่แล้วซอมบี้มันยังอยู่ถ้างั้นเราวิ่งหนีเลยสิ
ใช่แล้ว วิ่งหนีเลยดีกว่าเฮ้ยมันตามเรามาแล้ว เจ้าซอมบี้มันโหดมากเลยครับพี่นาย แล้วก็น้องๆครับปืนที่เราคราฟอ่ะมันใช้สู้กับซอมบี้ไม่ได้ถ้างั้นน่ะเราต้องคราฟอาวุธใหม่ป๊าป๊าว่าเรามาคราฟใหม่กันดีกว่าดีไหม
เฮีย
มาเรามาช่วยกันคราฟขึ้นมาดีกว่าป๊าป๊าว่า เราสร้างดาบไหม
ผมไม่รู้ว่าตั้งดาบ
เพราะว่าสตีฟอ่ะเขามีดาบ สตีฟเขามีดาบเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างดาบครับ
ได้ดาบแล้วหนูไม่รู้ว่าดาบตั้งยังไงทางไงหนูตั้งไปมั่ว
นี่ไงเราก็จะเอา บล็อกสีแดงนะครับน้องๆนี่มาต่อกันแบบนี้
นี่มันทำแบบนี้
โอ้โห น้องๆครับตอนนี้เราก็ต่อดาบจนเสร็จแล้วทีนี้ก็เหลือแค่เสกให้มันกลายเป็นดาบจริงใช่ไหมครับพี่นาย
ใช่
อ่ะงั้นพี่นายจัดการเลยครับ
คาถาไม้
โอ้เพียง
ฮ่าฮ่า
โอ้ ทุกคนดูดาบที่เราคราฟขึ้นมาสิ อุ้ย โอ้โห มีเสียงด้วย อย่างนี้ต้องจัดการเจ้าซอมบี้ได้เลยแน่เลยพี่นาย
ดูดาบฟ้าคือดาบฟ้าเด็กคุณมาก
นี่เหรอดาบที่ขุนทำให้ป้าดาบไม้มันจะสู้ได้ไหมเนี่ย
ดูได้
อ่ะถ้างั้นนะ
เพราะหนุน
ของเราไปสู้กับเจ้าซอมบี้กันเลย
มันจะซอมบี้แต่ฉันแน่
นั่นไงพี่นายเจ้าซอมบี้มาอยู่ตรงนั้นเราจัดการมันเลยพี่นาย
เจ้า
ยอม
ยาบ อุ้ย เย้
เย้ ในที่สุด
ในที่สุดเราก็ชนะซอมบี้ได้จริงๆแล้ว
เย
เย้ อู
้
อีอา
โอ้ขุนเขาในที่สุดเราก็เอาชนะซอมบี้ได้แล้วนะขุนเขา
แต่หนูหิวแล้วว่า
ขุนเขาหิวแล้วเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะเราอ่ะมาคราฟอาหารเลยดีไหม
อุ้ยดีเลยป๊าป๊า
เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในโลก Minecraft อยู่แล้วหมามี
โอ้ใช่
เราสามารถสร้างอาหารได้ โอ้โหน้องๆครับ เรามีบล็อกอยู่เต็มไปหมดเลยดูสิเรามีหลายบล็อกมากถ้างั้นน่ะเรามาสร้างอาหารจากบล็อกที่เรามีกันดีกว่าดีไหม ถ้าอย่างนั้นเรามาทำอะไรดีขุนเขา
แตงโม
แตงโม
มาเราจะปลูกแตงโมกันนะครับทุกคนเราก็ต้องสร้างดินก่อนหรือเปล่านี่ไงดิน
นี่ไงขุนดิน
ดินนี้มันสร้างไม่ได้นะขุนเพราะว่า
ไม่รู้เลย
มันไม่ใช่บล็อกมันต้องใช้บล็อกเท่านั้นแบบนี้นี่ไงเราต้องเอาดินมาต่อกันครับนี่เราก็จะต่อขึ้นมาอย่างนี้
นี่
โอ้โห
ตึ๊บอ๋อตึ๊บ ตึ๊บ
เอาไปน้ำใส่
โอ้โหขุนเขาดูสิเราต่อดินได้เยอะแล้วทีนี้ เราก็แค่ นี่
เอาน้ำใส่เยอะ
อย่าพึ่งเราต้องเอาเม็ดแตงโมก่อน
เอาแตงโมก่อน
เราต้องเอาเม็ดแตงโมมาปลูกก่อน นี่ครับโอ้โหนี่ไงเม็ดแตงโมเราใส่เม็ดแตงโมลงไปปึ๊บอ่า
แล้วก็ใส่น้ำ
เลยต้องใส่อะไรอีก
น้ำ
ใส่น้
ใส่น้ำเราต้องรดน้ำให้ ลูกแตงโมมันโตใช่ไหมแล้วอะไรอีกครับขุนเขา
เอ๊ะ
มันต้องการอะไรอะไรอีกในการเจริญเติบโต
แตงโมอยู่
ต้องการแสงอาทิตย์ไหม เอาไหม แสงอาทิตย์นี่เราจะใส่แสงอาทิตย์ลงไปด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ให้มันโต กลายเป็นลูกแตงโมลูกใหญ่
นี่ป๊าป๊าเป็นแตงโมลูกเบอเริ่มเลย
โอ้โห
จริงๆด้วยป๊าโอ้แตงโมใหญ่มากโอ้ยเดี๋ยวหัวโนเดี๋ยวหัวโน
เฮ้ย ของจริงไหมเนี่ย
ของจริงป๊าป๊า
โอ้โห เราไปปอกเราไปผ่าดูไหมว่ามันแตงโมจริงหรือเปล่า
ดีเลย ปะเอาเลยนะป๊า
ป๊าป๊าอยากรู้ว่ามันจะเป็นแตงโมจริงๆได้หรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ยแดงแป๊ดเลยคุณ ดูดิ อุ้ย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  โอ้โห
ไม่มีเม็ดด้วย
ไม่มีเม็ดแล้วเราจะอะไรไปปลูกต่อ
ลองชิมดูไหมลองชิมดูไหม
มาใครจะชิมพี่นายครับพี่นายชิมไหมพี่นายอยากชิม แตงโมฝีมือครับของขุนเขากับป๊าป๊ากับหมามีไหม
เอ
โอ้โหดูซิว่า
อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จะอร่อยขนาดไหน <laughs> อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้
ดูสิป๊าป๊า
ไม่ได้นะนี่โอ้โห ชิ้นเบ้อเริ่มเลยขุนเขา เป็นไงหวานไหม
หวานมาก
หวานมากอร่อยไหม
โอ้โหขึ้นสวรรค์
โอ้โหขึ้นสวรรค์กันเลยทีเดียว
ป๊าป๊าดูสิหนูสร้างหนูสร้างหนูเลี้ยงแมลงอยู่ในนี้
จริงหรือเปล่า มามาชิมก่อนมาค่อยไปดูแมลง
อ่ะพี่นายชิมดูสิ
ชิมดูสิว่า มันเป็นแตงโมที่อร่อยไหม แตงโมไหมครับ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
แต่มัน
ตอนนี้พวกเรากำลังคาบบ้านแมลงอยู่นะครับน้องๆมันมีแมลงจริงเหรออยู่ในนี้เนี่ย
เนี่ย
ไหนอะ
มันหายไปมันชอบมันชอบ
ฮะ
มันชอบหลบนั่นไง
ไหน ไหนไหนไหน
นั่นไงเจอแล้วคุณเอาหัวออก
ไหนไหนเฮ้ย
ต้องเข้า
เฮ้ย
ต้องเข้า
เอาหายไปอีกแล้ว
มันชอบอ่ะ
มันลมอ่ะ
มันแอบมันแอบอ่ะนั่นไงนั่นไง
มันแอบ ไหน
นั่นไงอยู่แม่คุณชิดกำแพงอยู่นั่นน่ะ
ไหน เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมันเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันขยับมันขยับ
นั่นไงนั่นไง
มันวิ่งตุ๊ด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  นอกจากสร้างแตงโมแล้วนะเรายังสามารถเอามาสร้างบ้านแมลงได้ด้วยนะครับน้องๆดูสิโอ้โห
หนูขอเอากลับบ้านเลยนะ
บล็อกของเราเป็นไงสนุกไหมครับ
สนุกมากมี
อ่าถ้าอย่างนั้นนะคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวให้น้องไนล์กับขุนเขานะเขาไปเล่นบล็อก
ด้วย
Minecraft กันต่อถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหนูดีทีวี
ว่ามันไม่เกี่ยวอะไรเลยมันต้องอยู่ที่ธรรมชาติ โอ้นายช็อต